สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะเอาต้นมะกรูดไปให้พี่สาวที่อยู่ซอยอีกซอยหนึ่งในหมู่บ้านนี้นะคะ พี่เขาบอกว่าซื้อมะกรูดกินทุกวัน ก็เลยจะเอาไปให้เนาะ เดินไป เป็นการออกกำลังกายไปในตัวจ้ะ เอาไปให้พี่เขาด้วยมะกรูดกำลังงามต้นเล็ก ที่บ้านเรามี2ต้น มีต้นใหญ่กับต้นเล็ก เดี๋ยวเอาต้นเล็กไปให้พี่เขา มะกรูด จะได้ไม่ต้องซื้อ เดิน เป็นการเดินออกกำลังกายไปด้วยเดินออกกำลังกายกินข้าวอิ่มเพิ่งกินข้าวอิ่มทำไมท้องฟ้าก็ออกสีชมพูโอ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย ต้นมะกรูดเดินเลี้ยวซ้ายมาซอยนี้ กินข้าวอิ่มเดินออกกำลังกายค่ะพี่น้องเงียบดีนะนี่ค่ะ หมู่บ้านเราอีกซอยหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นวันตรุษจีนเงียบๆอยู่นะบ้านนี้ไปไหนเนาะเงียบจัง สวัสดีวันตรุษจีนค่ะ พี่หนูเอาอันนี้มาให้พี่อ่ะ หนูเดินแล้วหนูก็วางตามทาง ต้นมะกรูด หนัก หนูก็เดินมาแล้ววางแล้วก็เดิน <laughs>
เพิ่งมาถึง
ไปใส่มาคะ
ระยอง
อ๋อ จ้ะ เอามาต้นมะกรูดอ่ะพี่
นะโอ้ยขอบคุณครับ
เออ เนี่ยหนูใส่กระถางไว้แต่พี่ต้องเอาออกจากกระถางไปใส่กระถางใหญ่นะ เพราะว่าหนูมี2ต้น
ต้องใส่กระถางใหญ่ลงดินด้วยแบบเนี้ยถึงจะ
จ้ะ
ปลูกให้มันติดแล้วพ่อ
เอ
อันเนี้ยพี่อันเนี้ยหนูตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันเพิ่งออกเห็นปะสังเกตใบอ่อนๆ
อ อืม
ตัดแต่งกิ่งเอา
มันจะได้แบบเด็ดหน้าบ้านได้
เออ
จ้ะ
เออเสียงดังจัง
<laughs> เนี่ยเอาพี่พอกินได้อยู่นะเนี่ย เนี่ยไม่ใช่ละไม่ใช่ว่าเด็ดไม่ได้เด็ดได้เลย หนูตัดแต่งกิ่งมันก็เลยเพิ่งออกใบอ่อนๆ
เออน่าจะรอดอยู่หรอกถ้างั้นน่ะ
โอ้นานแล้วนะ หนูเอามาต้นเท่านี้ ต้นเท่าเนี่ย หนูเอามาปลูก2ต้นอีกนึงมันโตแล้ว นี่
ต้องเอาออกจากกระถางนะพ่อ
ออกกำลังกายด้วย
เออดีแล้วดีแล้ว
อ๋อพี่เพิ่งเข้ามาเหรอ
จอด
อ๋อ โอ้ยเหมือนรู้เลยนะเนี่ยหนูเนี่ย เหมือนรู้เลย เดินย่อยกันพี่แป๊บหนึ่ง เนี่ยใบหม่อนน่ะ ใบหม่อนนี่มีประโยชน์เด้อ ใบหม่อน ใบหม่อน เอาไปต้ม แล้วก็เอาน้ำเข้มข้นผสมกับมะนาว จิบทั้งวันเขาบอกช่วยเรื่อง ตาฝ้าฟางจะดีขึ้นว่าอย่างนั้น ต้องลองเนาะพี่เนาะ อ๋อ ไปภารกิจมา หวยจะออกงวดนี้นะเนี่ย395เนี่ย มันจะออกอีกแล้ว395 895หวยจะ นี่ ไปไหนนี่ นี่ก็มีต้น อุ้ยมะละกอหมดแล้ว มะละกอหมดแล้ว
ออกลูกใหม่
เพิ่งออกใหม่ ลูกโตหมดแล้ว กินหมดแล้วดีจังอันนี้ชะอมจ้าอยู่หน้าบ้าน นะ ปลูกอะไรก็ได้กิน ตะไคร้ ก็มี เอ้าอันนี้ว่านหางจระเข้นี่ อู้ เดี๋ยววันหลังต้องมาขอไปปลูกแล้วล่ะ ว่านหางจระเข้ นี่สำเร็จผล แบ่งปันกัน แบ่งปันกันเอามา กินที่บ้านมี2 ต้นก็แบ่งปันมาให้พี่1 ต้น ผักสวนครัวมาปลูกจะได้ไม่ต้องซื้อเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ